เต็งเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมนะครับปะยางรถเกี่ยวครับ <laughs> มันมีลมตรงไหนถึงรั่วเนี่ย
กล่องมันเดี๋ยวให้กล่องมันติดเครื่องอยู่เหรอ
เออ อยู่บ้านมาแล้ว
ฮะ
อยู่บ้านมาแล้ว
เออลองทักมาดู
วันไปไหน
ตัดหญ้าพ่อกับชายไปตัดหญ้าพ่อมาเกิดเก้ามันน่ะ
ไปไหนกัน
พ่อ แต่พ่อมันนี่จะไป
ไปไหนไม่บอกว่าบ้าเดี๋ยวมากเว้ย
โอ้ยเครื่องไปไหนเนี่ยฝนจะตกมาทางลม
ไปไหนหลังบ้านนะ
ลงมันหน่อยเนี่ย
ไม่ล้มลุงมาดูแล้วทางยังไม่ล้มเลย
ลมมันไม่มี มีแต่ฝน
อ่าฝนกำลังดีอะตกอะ
ฝนมันไม่มีลมเนาะ
ถ้า
ไม่เข้าร่วม
ตกอย่างเงี้ยแหละกำลังดี <laughs> อย่ามาเหมือนวันนั้นเลย
ใช่เดี๋ยวมันถึงเวลามัน
นะ
ตกแบบนี้เคสองทีอะเนาะ
อาร์ต
ครับ
ไอ้ควงตรงนู้นเนาะ
ไอ้ควงมีครับ
มาตรวจดูนี่แม่ผมจับจับรอเลยให้ขี้ให้เยี่ยวเลย
เสียเวลาให้ใจเด็กมายิงกันซ้ำเนี่ย
โอ้โห
เออถ้ามีเบียร์นะ
หนีในตู้เย็นนะ
ยิงรั้วกันนี่
เดี๋ยวป่องอะ
ยังยัง
โอ้โหมันไม่ยุดเลยนี่
ไปเด็กดูเล็กเล็กเล็กดูเทไปดูเท
ไอ้มีกระเสือหนังวันเนี้ย
เอาที่ เอาแบบที่รูปส่งให้ตะวันนี่น่ะ
โอ้โห
แล้วข้าวไม่ต้องกินเหรออะไรไม่ต้องกิน
ไม่กินแล้วหล่อลีกันซี่เลยอะ
รีเจนซี่
โอ้ย
หวดสูงอะ
แม่โวยแม่ไวเดี๋ยวโดน
ขวดเดียวพอเลยนะหมอ
นะ
แช่เย็นเจี๊ยบ
หมดเลยนะพันเงี้ยขวดเงี้ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ
ใช่ไหมอาร์ตมันแบนแล้วเท่าไหร่ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อย
ขวดละขวดละห้าร้อย
เอ้ย แบนละสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยแบนเนี้ยแบนละห้าร้อยแล้วแล้วขวดละสี่เอ้เก้าร้อย
เออเราเป็นแตงเลยอะ
แต่ก่อนไอ้บุญส่งมันยังไม่ตายส่งมันมา มามาเป็นลังสองลังเอามาทีนะมาจับพระทีเตาอะ
อ๋อมีปฏิเหรอ
ไอ้ช้างปีกหักเลยไอ้ช้างไอ้เอปีกหักเลย
ตามทับสันมิตรนะ
วีเสียบอกกินเพียวๆผมว่าจะทักเนี่ยเพียวๆอะ
แหม่มันกินนิ่มมาแล้วมันเมาลึกอะ
ร้อง ร้องไห้เลยฮะ
ลองผมลองให้กันทีหาหมดอะไอ้ช้างใกล้ไอ้เอ๋อะ
เอา เอาไปอาดพ่อครัวทำเลยทำเลย
อะไร
ฮะ
กินอะไรฮะ
หอม
ที่ตาทำพันแค่คุ้ม
ผมก็ต้องไปซื้อมาละอาร์ต
อ่า
นานของขนาด
บ้านไอ้เนี่ย
ไม่นานเนาะ
เนี่ยก่อไฟรอแล้วไฟก็พักเรือพัดลมเป่า
แก๊สมี
เอาจับอยูเนมเลยจะยิงกันเนี่ย
อืมกูจับตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาแย่งกันเลย
มาเดี๋ยวจับเองมาไหม
อ้าวเริ่มยิง
เอาใครก่อน
ล่าง นี่
เอาเอาเอา
ไหนก่อนไหนก่อน
ตามคิว
ซ้ายซ้ายขวาแล้วเอาไปไหนเล็กเลย
ทางไหน
เออ
เอามา
เอา
เอา
โยกใส่ตีนโบ๊ะอ่ะกระเด็นว่ะแม่ยิงไม่ไม่รอเลยอะ
เลขเซ็ตเลยนะ
เออตอนนี้โซ่ยังไม่มา
ฟ้าฟ้ายางชุดใหญ่กว่ากัน
ชุดใหญ่ชุดนี้
โอ้ย
โซ่ก็ห้าหมื่นสองรอน้ำอีกเจ็ดแปดพัน
หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้ว
หกหมื่น นี่ยังไม่เกี่ยวก็ลูกก็เลอร์ลูกก็พันกว่าชุดใหญ่แสนกว่าไม่เกี่ยวกับตัวเดินนะ นี่แค่ดอกยางเฉยๆแหมติดใจเนาะครับตีนกันลองข้าง
ต้องซื้อน็อตมาอีกที
คนน็อตเลย
น็อตเป็นจริงทำมาทำน็อตเลย
โอ้ยิงนอกยิงในพร้อมเลยใช่ไหม
ออกไหนเซ็ตไปเลย
อ่า
เลยเลยเลย
โอเคครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้พอนะครับ
เอา
ไปดูตอนใส่